สวัสดีครับ มาพบกับเที่ยวนี้ไม่มีวันลืมนะครับ กับรสชาติที่ไม่มีวันลืมนะครับ วันนี้เรามีเมี่ยงปลาทอดนะครับ เป็นลุยสวนกับสมุนไพรหลากหลายชนิดเลย มีตะไคร้ซอย หอมแดงซอย ขิงซอย พริกซอยนะครับ แล้วก็มะม่วงซอย เป็นปลานิลทอดกรอบๆเลย ซื้อมาในพาราเท่าไหร่นะ 250 บาทนะครับ ร้านไหนรู้ไหม
ฟองเบียร์
ร้านฟองเบียร์นะครับ อยู่ตรงสี่แยกค้อยทางขึ้นตลาดวารินนะครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ รสเด็ดมาก ก็จะมีผักให้ด้วย มีสะระแหน่นะครับ ใบพลูหรือใบชะพลู หรือผักอีเลิศนะครับ ผักชี ผักสลัด แล้วก็หอมเปรย์และหอมใบเลื่อยนะครับ กินกับแผ่นเมี่ยง เราก็
มีขนม
จัดนะครับ เที่ยวนี้ไม่มีวันลืมครับ
แดงมีขนม
นี่ กินกับน้ำเก๊กฮวย
มีขนมโคราช เออ คือต่ออันว่า
น้ำจิ้ม
เอาก็ขนม
ตักให้มา
นี่ครับ โรย ขออนุญาตใช้มือแบบบ้านๆเอาเลยครับ นี่ โอ้ กล้องเอียง กล้องเอียง เราถ่ายทำคนเดียว โอ้ เอียง เอียง นี่ครับ สูตรไม่มีวันลืม ไม่มีวันลืมจริงครับ นี่ กินยังไงล่ะทีนี้
อันเติมก่อนว่าคือมือสั่นเลย
ไงโพด ครับ ครับ ขออนุญาตใช้มือ โอ้ย เครื่องเคียงเหี่ยเบิด ซิมเบิ้ง เบิ้งคำบักใหญ่หนึ่ง เบิ้ง อ๋อ อร่อยมากครับ ฝากติดตามกับเที่ยวนี้ไม่มีวันลืมนะครับ กับรสชาติที่ไม่มีวันลืมครับ ขอบคุณครับ